สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและแฟนๆของช่องทีเด็ด คิงส์คานครับประจำวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ยังมีฟุตบอลให้ตามเชียร์กันคับคั่งเหมือนเดิมครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกากันโชสแลอิตาลีลาลิกาสเปนและลีกเอิงฝรั่งเศสมากันครบครันเลยครับและก็แน่นอนครับทีเด็ด คิงส์คานไม่พลาดที่จะคัดมาให้แบบเน้นๆ5คู่เป็นพิเศษเพื่อแฟนๆของช่องเลยครับและก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆที่จะมีทีมงานมืออาชีพที่จะวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเข้มข้นจนตกผลึกได้คู่ที่ดีที่สุดเอามาให้กับสมาชิกในกลุ่มแบบฟรีๆทุกวันครับทั้งตัวเน้นและชุดโครงการไม่มีเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นครับกับปัจจุบันที่สมาชิกเรามีกว่า 1,300 กว่าคนแล้วสนใจก็แอดมาได้เลยครับที่ LINE @KK868 มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับทีเด็ด คิงส์คานรับประกันเลยครับว่ากลุ่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนไปที่คู่แรกวันนี้กันเลยครับไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่บิ๊กแมตช์เลยครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของในค่ำคืนนี้เจ้าถิ่นอาร์เซนอลอันดับในตารางตอนนี้อยู่อันดับที่3ครับแข่งมา8นัดชนะ5เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1ส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ครับอยู่อันดับที่1แข่งมา8นัดเท่ากันชนะ7แล้วก็แพ้ไป1ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นอาร์เซนอลชนะ4แพ้1นัดล่าสุดของอาร์เซนอลก็เป็นเกมฟุตบอลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อาร์เซนอลเปิดบ้านและเอาชนะต่อชัคตาร์โดเนตไป1-0 ทีนี้มาดูที่ผลงาน5นัดล่าสุดของทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างยอดเยี่ยมครับ5นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลไม่มีเกมแพ้เลยนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลเป็นเกมฟุตบอลเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันครับลิเวอร์พูลออกไปเยือนอาร์เบไลป์ซิกแล้วก็ไปเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้ถึงในถิ่นครับ1-0 Head to Head สถิติเจอกันใน5ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเป็นฝ่ายของทีมเยือนลิเวอร์พูลครับที่ทำได้ดีกว่า5ครั้งล่าสุดที่เจอกันอาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูลได้1ครั้งเท่านั้นครับเสมอกัน2ครั้งแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลไป2ครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองอาร์เซนอลออกไปเล่นเป็นเกมเยือนแล้วไปแพ้ต่อลิเวอร์พูลครับ2-1มาดูที่ความพร้อมของเจ้าถิ่นอาร์เซนอลในวันนี้ครับยังไม่สามารถใช้งานมาตินโอเรนการ์ดทาเคฮิโร่โทมิยาสึและคิลันเทียสนีที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับรวมไปถึงบูคาโยซาก้าด้วยแถมวันนี้จะต้องเสียวิลลี่ซาลีบาไปครับจากการติดโทษแบนในนัดที่แพ้บอร์นมัธ0-2ที่ไปโดนไล่ออกในนัดนั้นนะครับทำให้ติดโทษแบนในวันนี้ก็คาดว่าวันนี้อาร์เซนอลจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ 4-4-2 คู่กองหน้าของอาร์เซนอลในวันนี้ก็จะเป็นคายฮาแวร์ตยืนคู่กับเลอันโดทรอสซาครับโดยจะมีลาฮิมสเตอร์ลิงกับกาเบรียลมาติเนลลี่คอยทำเกมช่วยทางริมเส้นส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลตัวที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้วก็จะมีอเลซงเบเกอร์เฟเดริโกเคียซ่าคอนเนอร์แบรดลีย์แล้วก็ฮาวิเอเลียตส่วนกองหน้าตัวหลักอย่างติอาโกโจตาวันนี้ก็ไม่น่าจะพร้อมช่วยทีมครับนอกนั้นเนี่ยจะเป็นนักเตะจากชุดเดิมที่บุกไปเอาชนะไลป์ซิกได้เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คาดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะสู้ด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าตัวจบสกอร์วันนี้ก็จะเป็นดาวินนูนเยสโดยจะมีโมซาร่าเคอร์ติสโจนแล้วก็โคดี้กักโปคอยทำเกมช่วยอยู่ในแดนกลางครับเงื่อนไขในคู่นี้เปิดให้ที่เจ้าถิ่นอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อที่ 0-0.5 วิเคราะห์แบบนี้ครับช่วงหลังเกมของอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ดีๆเกมรุกก็ขาดความดุดันไปแบบดื้อๆเลยครับโดยเฉพาะในเกมล่าสุดในเกมฟุตบอลลีกที่ออกไปแพ้บอร์นมัธถึง2-0 และวันนี้อาร์เซนอลต้องขาดผู้เล่นแกนหลักถึง3คนทั้งซาลีบาโอเดนการ์ดแล้วก็ซาก้าส่งผลกระทบต่อทีมแน่นอนครับวันนี้มาเจอกับลิเวอร์พูลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดครับเก็บชัยชนะมา8เกมติดต่อกันทุกรายการแข่งขันเงื่อนไขเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อ 0-0.5 แนะนำว่าเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับฟันธงลิเวอร์พูลจะบุกมายันเสมออาร์เซนอลได้1-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่2ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับโบคุมจะเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับของในค่ำคืนนี้โบคุมเจ้าถิ่นครับอันดับในตารางตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่18เป็นบ๊วยของบุนเดสลีกาอยู่ในขณะนี้แข่งมา7นัดยังไม่มีเกมชนะเลยเสมอ1และแพ้ไปถึง6ส่วนทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับอยู่ในอันดับที่1แข่งมา7นัดเท่ากันชนะ5เสมอ2ยังไม่มีเกมแพ้ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นโบคุมย่ำแย่ครับไม่มีเกมชนะเลยเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง4นัดล่าสุดของโบคุมเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโบคุมออกไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์และไปแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ครับ3-1ส่วนผลงาน5นัดล่าสุดของทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2ครับนัดล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกเป็นเกมเมื่อกลางสัปดาห์ครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บาเยิร์นออกไปโดนบาร์ซ่าถล่มถึง4-1ส่วน Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งล่าสุดของทั้งคู่โบคุมเคยเอาชนะบาเยิร์นได้2ครั้งครับแล้วก็แพ้บาเยิร์นไป3ครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับวันนั้นโบคุมเปิดบ้านและเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้3-2ความพร้อมของโบคุมในวันนี้ครับด้วยผลงานของโบคุมที่ย่ำแย่เอามากๆครับยังไม่มีเกมชนะเลยทำให้บอร์ดบริหารเนี่ยได้ทำการไล่ปีเตอร์ไซเลอร์ออกจากตำแหน่งโค้ชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยจะให้2ผู้ช่วยอย่างมาคุสเฟลฮอฟและมูลัดอูเลาช่วยคุมทีมแทนไปก่อนก็คาดว่าวันนี้โบคุมจะมาสู้ด้วยระบบ 5-3-2 ครับคู่หูในกองหน้าก็จะเป็นโคจิมิโยชิยืนคู่กับมอริตโบลชินสกี้ด้านฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกของกุนซือแวซองกอมปานีความพร้อมของทีมในวันนี้มีผู้เล่นที่บาดเจ็บเพิ่มเข้ามาก็คืออเล็กซานดราพาฟโบลวิกกองกลางดาวรุ่งที่บาดเจ็บเข้ามาเป็นรายล่าสุดในวันนี้เราก็น่าจะได้เห็นโยซัวคิมมิกกับเปาลินยาครับคอยทำเกมอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะมียามามูเซล่าเป็น playmaker คอยทำเกมช่วยอยู่ทางด้านหลังแฮร์รี่เคนอีกทีเงื่อนไขในคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 2-2.5 เจ้าถิ่นโบคุมฟอร์มนี่ย่ำแย่มากๆเลยครับเปิดฤดูกาลมา7เกมยังไม่มีเกมชนะเลยและวันนี้ก็ยังไม่มีกุนซือด้วยเป็นกุนซือชั่วคราวคุมทีมแทนไปก่อนถึงแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเพิ่งผ่านเกมเมื่อกลางสัปดาห์มาแถมแพ้มาแบบหมดรูปด้วยแต่ว่าวันนี้จังหวะดีครับมาเจอกับโบคุมที่ฟอร์มกำลังระส่ำแบบสุดๆดังนั้นวันนี้ให้เชียร์ไปที่ทางฝั่งทีมเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับฟันธงบาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาเอาชนะโบคุมได้4-1และสกอร์สูงคู่ที่3ไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีครับในคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านพบกับยูเวนตุสคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงอินเตอร์มิลานเจ้าถิ่นตอนนี้อันดับในตารางอยู่อันดับที่2แข่งมา8นัดชนะ5เสมอ2แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วนทีมเยือนยูเวนตุสอันดับในตารางตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ครับแข่งมา 8 นัดเท่ากันชนะ 4 เสมอ 4 ยังไม่มีเกมแพ้ผลงาน 5 นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานยอดเยี่ยมครับไม่มีเกมแพ้เลยชนะรวดทั้ง 5 นัดนัดล่าสุดของอินเตอร์มิลานเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอินเตอร์มิลานบุกไปเยือนยังบอยแล้วก็ไปเอาชนะยังบอยได้ถึงในบ้านครับ1-0 ส่วนผลงาน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนยูเวนตุสชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 นัดล่าสุดของยูเวนตุสเป็นเกมฟุตบอลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูเว่เปิดบ้านครับและแพ้ต่อสตุตการ์ดคาบ้านไปเลยครับ0-1 มาดูที่ Head to Head สถิติการเจอกันของทั้งคู่ใน 5 ครั้งล่าสุดเป็นฝ่ายของเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเจอกัน 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยอินเตอร์เอาชนะยูเวนตุสได้ 2 ครั้งทั้งคู่เสมอกัน 2 ครั้งและยูเว่เอาชนะอินเตอร์ได้ 1 ครั้งครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านและเอาชนะต่อยูเวนตุสไปได้1-0 ความพร้อมของเจ้าถิ่นอินเตอร์ในวันนี้มีผู้เล่นที่บาดเจ็บเพิ่มเข้ามาครับนั่นก็คือคาร์ลอสอากุสโตในขณะที่ปิโอตอร์ซิลินสกี้หายเจ็บกลับมาแล้วแต่ว่าคาดว่าจะต้องนั่งสำรองไปก่อนคาดว่าวันนี้เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานจะมาสู้ด้วยระบบ 3-5-2 ในแดนกลางก็จะวางนิโคโลบาเลล่าคริสเตียนอัสลานีและเฮนริกมาคิตายานคู่กองหน้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นลาตาโลมาติเนสยืนคู่กับมาคุสตูรามมาดูทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสกันบ้างครับวันนี้กุนซือเตียโกมอตตาก็คงจะใช้ผู้เล่นในชุดเดิมจากเมื่อชุดเกมเมื่อกลางสัปดาห์ครับที่เปิดบ้านแพ้ต่อสตุตการ์ดไป0-1 แล้ววันนี้ยูเว่ครับจะได้ตัวฟรานซิสโกคอนไซเซาปีกตัวจี๊ดพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้พอดีส่วนการจัดทัพในวันนี้คาดว่ายูเว่จะมาสู้ด้วยระบบ 4-1-4-1 ในแดนกลางจะวางเวสตันแมคเคนนี่ยืนคู่กับเคเฟรนตูรามหน้าเป้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นดูซานวลาโฮวิชเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5 เจ้าถิ่นอินเตอร์ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชนะมา 3 เกมติดต่อกันวันนี้จะรับมือยูเวนตุสทีมเยือนที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มฝืดไปดื้อๆ5เกมหลังสุดของยูเว่เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นที่เหลือเนี่ยหนักไปทางเสมอหมดเลยครับความมั่นใจของนักเตะอยู่ทางฝั่งอินเตอร์มากกว่าแน่นอนแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่อินเตอร์ก็ข่มยูเว่อยู่ด้วยครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานดีกว่าครับฟันธงอินเตอร์มิลานจะเอาชนะยูเวนตุสได้2-1 และสกอร์สูงคู่ที่ 4 ไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนครับเรอัลเบติสจะเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของในค่ำคืนนี้อันดับในตารางตอนนี้ของเจ้าถิ่นเรอัลเบติสอยู่ในอันดับที่ 7 ครับแข่งมา 10 นัดชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ไป 3 ส่วนทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดอันดับในตารางลาลิกาสเปนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 3 แข่งมา 10 นัดเท่ากันชนะ 5 เสมอ 5 ยังไม่มีเกมแพ้ผลงาน 5 นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเรอัลเบติสชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นัดล่าสุดของเบติสเป็นศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเรอัลเบติสเปิดบ้านและเสมอกับโคเปนเฮเกนไปครับ1-1 ส่วนผลงาน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัดล่าสุดของแอตเลติโกมาดริดเป็นเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแอตมาดริดทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังครับเปิดบ้านและแพ้ต่อลิลทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสไปครับ1-3 แต่เมื่อเรามาดูที่ head to head ผลงานการเจอกันของทั้งคู่ใน 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยกลับกลายเป็นฝ่ายทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจน 5 ครั้งล่าสุดที่เจอกันเจ้าถิ่นเรอัลเบติสไม่สามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้เลยสักครั้งครับแพ้ไป 4 และเสมอ 1 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับวันนั้นเรอัลเบติสออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดและไปแพ้แอตเลติโกมาดริดครับ2-1 ความพร้อมของเจ้าถิ่นเรอัลเบติสในวันนี้ผู้เล่นที่บาดเจ็บก็ยังเป็นคนเดิมครับก็มีอิสโก้แล้วก็วิลเลียมคาวาโยตามมาด้วยโจวานี่โลเซลโซแถมในวันนี้เรอัลเบติสจะต้องเสียกองหลังตัวหลักอย่างนาธานไปด้วยครับที่ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในเกมล่าสุดส่วนผู้เล่นที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมดโดยจะมีบีตอโรเก้ยืนเป็นหน้าเป้าตัวจบสกอร์ด้านฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดความพร้อมของทีมในวันนี้ครับก็ยังจะไม่สามารถใช้งานเซซ่าอาสปิลิโกตาได้ครับแล้วก็โรบินเลอนอร์มานที่ยังอยู่ในอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนมาโกสยอเรนเต้ก็ยังไม่น่าจะฟิตทันลงช่วยทีมในวันนี้ส่วนนักเตะที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมดครับน่าจะมาสู้ด้วยระบบ 3-5-2 โดยจะวางฮูเลียนอาวาเลสกับอเล็กซานเดอร์ซอลอตยืนคู่กันเป็นกองหน้าครับแล้วก็จะถอยอองตวนกรินส์มันลงมาช่วยในแดนกลางเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้ทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 เจ้าถิ่นเรอัลเบติสมีเกมการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้ครับเพราะว่าใน4เกมล่าสุดที่ได้ลงเล่นในบ้านเนี่ยเอาชนะได้ถึง3เกมส่วนทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดเปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครก็จริงครับแต่ว่าเกมที่เล่นออกไปเป็นเกมเยือนเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่แล้วนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแอตมาดริดเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านแพ้ต่อลิวคาบ้านไป1-3 น่าจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจนักเตะไม่มากก็น้อยครับดังนั้นคู่นี้เลยแนะนำให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเรอัลเบติสครับฟันธงเรอัลเบติสจะเสมอกับแอตเลติโกมาดริด1-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่ 5 ไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับในคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยจะเปิดบ้านพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลา 02:45 น.ของในค่ำคืนนี้เจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่3ครับแข่งมา8นัดชนะ5เสมอ2และแพ้ไป1ส่วนทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่ในขณะนี้แข่งมา8นัดเท่ากันชนะ6เสมอ2ยังไม่มีเกมแพ้มาดูที่ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยครับชนะ3เสมอ1และแพ้ไป1นัดล่าสุดของโอลิมปิกมาร์เซยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาร์เซยออกไปเยือนมงปลีเย่แล้วไปถล่มมงปลีเย่ได้ถึงในถิ่นเลยครับ5-0 ส่วน5นัดล่าสุดของทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะ2เสมอ2และแพ้ไป1นัดล่าสุดของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็นเกมเมื่อกลางสัปดาห์ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านและเสมอกับ PSV ไฮโอเฟนไปครับ1-1 สถิติ Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า 5 ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยมาร์เซยแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงไปถึง 4 ครั้งแล้วก็เอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาวันนั้นมาร์เซยเปิดบ้านแล้วก็แพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงคาบ้านไปครับ0-2 2 ความพร้อมของเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยในวันนี้ครับน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันในชุดล่าสุดที่ไปเอาชนะมงเปเลเย่ได้5-0 ลงสนามทั้งหมดด้วยระบบ 4-2-3-1 ในเกมรุกก็จะให้เมสันกรีนวูดอาร์มีนอาริตและหลุยเอนริเก้คอยทำเกมอยู่ในแดนกลางส่วนหน้าเป้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นเอลเยวาอีด้านฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงผู้เล่นที่บาดเจ็บก็ยังเป็นคนเดิมครับกอนซาโล ลามอส ลูกาแอกนองเดส แล้วก็เพสเนลคิมเพมเบ้ที่ยังอยู่ในอาการบาดเจ็บยังไม่หายดีครับคาดว่าวันนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะมาสู้ด้วยระบบ 4-3-3 3 ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นอุสมันเดมเบเล่โคโลมูอานีและแบลสลีย์บาโคล่าครับที่จะช่วยกันทำประตูอยู่ในแดนหน้าเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5-1 วิเคราะห์แบบนี้ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพิ่งจะผ่านเกมนัดกลางสัปดาห์มาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังด้วยครับทำได้เพียงแค่เสมอกับ PSV ไอน์โฮเฟนไปครับ1-1 ทั้งๆที่ได้เล่นในบ้านวันนี้มาเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยฟอร์มก็กำลังดีด้วยครับนักเตะก็ได้พักมามากกว่าแล้วฤดูกาลนี้มาร์เซยเล่นในบ้านมาแล้ว3นัดยังไม่มีเกมแพ้เลยดังนั้นคู่นี้ครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยน่าจะเบาใจกว่าฟันธงครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะทำได้เพียงแค่เสมอกับมาร์เซย1-1และสกอร์ต่ำจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับฟุตบอล5คู่5ลีกใหญ่ที่ทีเด็ดคิงส์การคัดเอามาให้แบบเน้นๆสำหรับแฟนๆของช่องโดยเฉพาะก็อย่าลืมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆที่จะมีทีมงานมืออาชีพวิเคราะห์แบบเน้นๆเฟ้นแบบสุดๆจนตกผลึกได้คู่ที่ดีที่สุดเอามาให้กับสมาชิกในกลุ่มเป็นประจำทุกวันแบบฟรีๆไม่มีเสียค่าใช้จ่ายทั้งตัวเน้นและชุดโครงการแล้วตอนนี้ครับสมาชิกในกลุ่มเรามีกว่า 1,300 กว่าคนแล้วกับจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นการันตีผลงานได้เป็นอย่างดีรับประกันครับเข้ากลุ่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนมาสรุปกันอีกรอบครับว่าฟุตบอลคืนนี้ทีเด็ดคิงส์การแนะนำให้ไปเชียร์ที่ตัวไหนกันบ้างคู่ที่1ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่บิ๊กแมตช์อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 เชียร์ไปที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลครับฟันธงลิเวอร์พูลจะมายันเสมออาร์เซนอลได้1-1และสกอร์ต่ำคู่ที่2บุนเดสลีกาเยอรมันโบคุมเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกเงื่อนไขให้ทีมเยือนบาเยิร์นเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 2-2.5 เชียร์ไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วครับฟันธงบาเยิร์นจะบุกมาเอาชนะโบคุมได้4-1และสกอร์สูงคู่ที่3ในศึกกันโชเซเรียอิตาลีเป็นบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบกับยูเวนตุสเงื่อนไขเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5 เชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานครับฟันธงอินเตอร์จะเอาชนะยูเว่ได้2-1และสกอร์สูงคู่ที่4ลาลิกาสเปนเลอัลเบติสเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดเงื่อนไขให้ทีมเยือนแอตมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเลอัลเบติสครับฟันธงทั้งคู่จะเสมอกัน1-1และสกอร์ต่ำคู่ที่5ครับลีกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกมาร์เซยเปิดบ้านพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเงื่อนไขให้ทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นฝ่ายต่อที่ 0.5-1 เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยครับฟันธงครับคู่นี้จะเสมอกันไปอีกคู่1-1และสกอร์ต่ำร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ